จริงๆก็ดีใจครับ เป็นเกียรติมากใช่ครับ
ครับ
ที่เราได้มาร่วมงานกับ SC Asset
ครั้งแรกนะนี่ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกครับใช่
แล้วก็มาเปิดโครงการพรีเมียมทาวน์โฮม3ชั้นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ของ SC Asset ด้วยครับ
ครับ
อืมจริงๆเราได้เดินดูแล้วหรือยังหรือว่าได้เห็น
จริงๆได้ดูบ้านไปมา2 type เนาะ
ครับไซส์กลาง
ซึ่ง ใช่ไซส์กลางกับไซส์ S ใช่
ใช่ครับ
น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากๆ จริงๆก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาดูแล้วกัน แต่จริงๆเขาแบบเปิดจองวันที่ 28 นี้แบบก็ถ้าใครมาดูอาจจะไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เพราะว่าก็เริ่มมีคน
สนใจเยอะมากครับใช่
ใช่ เรื่องกงกู้อะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อืมอย่างสกายสนใจยังไงบ้างถ้าจะต้องมีทาวน์โฮม
โอ้
สกายสนใจ 400 ล้านครับ
สนใจ เฮ้ยถูกไป400ล้าน
โอ้ยโหครับป๋า
แต่ไม่ใช่ค่าเงินไทยนะ
ยังไงบ้าง
ครับก็สนใจครับเพราะว่าตอนนี้อยู่คอนโดใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่า space มันไม่พอ
อืม
การที่ได้มาอยู่แบบทาวน์โฮมอย่างเงี้ย3ชั้นแต่ละชั้นก็แบบมี space แยกกันชัดเจนผมรู้สึกว่าคุ้มค่าที่จะมาครับเพราะว่าของเราอย่างเงี้ยมันมีแต่คำว่าเพิ่มพูนอะ
ครับ เพิ่มขึ้น
ไม่มีคำว่าลงเลย
ใช่
แล้วก็บางอย่างที่อยากทิ้งละอยากโละละก็โละไม่ได้สักทีแบบ
ใช่เสียดายเสียดายเสียดายมันค้ำคอเราไว้
เสียดายคำว่าเสียดายมันแบบ
จริง
จริงๆของเราส่วนมากที่มันเยอะมันคืออะไรสมบัติของเราที่รู้สึกว่าไม่อยากทิ้ง
ใช่ หลักๆก็เสื้อผ้าของจุกจิกของที่แฟนคลับให้อะไรเงี้ยครับ
เสื้อผ้าครับ ครับ
เออ
ก็
แสดงว่ามีก็ต้องมีห้องหนึ่งไว้สำหรับเก็บของพวกนี้เลย
เออ ก็ควรจะมีครับแบบตู้เสื้อผ้ามันไม่พอคือพอตู้เสื้อผ้ามันไม่พอปุ๊บออกมาล้นมันก็จะเริ่มพับละพับวางพับวางแล้วก็เป็นภูเขาอย่างเงี้ย
ใช่
ตรงนี้มีปัญหาลามไปถึงที่บ้านเลยไหมแม่เราว่ายังไงบ้าง
ก็โอ้ยผมระบายของไปไว้ที่บ้านเยอะมากฮะ
เออ
ใช่
อ่ะอย่างของนานี้มีปัญหาเรื่องตุ๊กตา
เรื่องตุ๊กตา ซึ่งในนี้ก็แบบคือมีห้องเสื้อผ้าละ แต่ณตอนนี้ห้องเสื้อผ้าก็ไม่พอ คือมันอย่างที่สกายบอกก็มันก็คือเพิ่มพูน จนแบบมันพอมีน้องตุ๊กตาเนี่ยเราไม่มีที่อยู่ให้น้อง
อืม
จนมันเริ่มแบบออกมายันห้องแบบ
อืม
living room อะไรเงี้ยครับเอาแบบเต็มอะครับ คือผมจะเดินทีก็แบบ
เออเออ
เดี๋ยวเอ้ยระวัง เดี๋ยวชนนะ เดี๋ยวชนอะไรเงี้ย คือมันเริ่มเยอะเกินอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าที่คอนโดเราอยู่เราก็ไม่มีเราไม่สามารถให้น้องไปอยู่ที่อื่นได้ด้วย ก็เลยแบบเลยต้องเหมือนมองที่ใหม่ๆละเริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เราเองที่เริ่มลำบาก
อืม
เออจริงๆ
ใช่
เออ
เราสงสารน้องไหมน้องเบียดกันหายใจออกได้มั้ย
เออ
ผมสงสารน้อง แต่น้องไม่ค่อยสงสารผมเท่าไหร่
เพราะว่าเจ้าของห้องตอนนี้กลายเป็นผู้อาศัย
ใช่ ใช่ตอนนี้คือน้องยึดห้องไปแล้วครับ คือเปิดมาก็เจอแล้วอะแค่เปิดแชะโอ้ยเจอกันอีกแล้วทุกวันอะไรครับ
อืมอืมอืม เออ
อืม
อะไรนะครับ
อ่ะจากร้อยตอนเหลือ
พื้นที่ในนี้อยู่ได้แค่ที่โซฟา
พื้นที่ตัวเองเหรอ
บนเตียงนอนน้องก็แทบจะยึดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่คือเหมือนคือรู้สึกดีที่อบอุ่น แต่บางทีก็อาจจะแน่นใช่ครับใช่
อึดอัด เออรู้สึกไงจากเจ้าของกลายเป็นผู้อาศัย
ก็ถ้าน้องเราน้องๆ happy เราก็โอเคครับใช่แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องคิดเพื่อขยับขยายพื้นที่เพื่อให้อนาคตเราจะได้ไม่ลำบาก
อืม
อ่า
เราจะได้มีแบบ
อ่า
ห้องให้น้องอยู่จริงๆอะไรครับเพราะว่าห้องที่น้องอยู่จริงๆนะตอนนี้ก็เต็มแล้วแล้ว
อ่า
คนน้องที่ไม่ได้อยู่ข้างในก็อาจจะน้อยใจอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอาไปยัดไว้ที่พื้นเราก็จะเดินเข้าไปไม่ได้ใช่
อืม อ่าเดี๋ยวน้องมอม
น้องจะมอมอีก
อย่างของส
ใช่
ใช่
กายเขายังพับเก็บได้ของเราเก็บน้องยังไง
ของเราพับได้แค่เสื้อผ้าแต่น้องไม่สามารถพับเก็บได้จริงน้องนั่งเป็นตัวโด่งเงี้ยใช่
เฮ้ยอาจจะพับได้ป่ะแบบยัดขากลับเข้าไป
เออ อันนั้นดูทารุณมากเออ
อาจจะโหดร้ายเกิน
แสดงว่าอันนี้ก็มองว่าถ้ามีทาวน์โฮมนี้ก็คือสามารถ
นันนี้สร้างห้องไว้ให้เลยหนึ่งห้องเต็มๆจริง
เปิดแอร์ให้ด้วย
เออ
ๆเปิดให้อยู่แน่นอนครับ
นี่
แต่เราอาจจะทำแบบ มีน้องอยู่ด้วยแล้วก็แบบมีโซนของเราแบบมีโซน ดูทีวีเล่นเกมอะไรให้มันอยู่พร้อมๆกันจะได้แบบ
อ๋อ
เป็นห้องที่เรามีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็น shelf เป็น shelf วางแบบ
ใช่ครับใช่ใช่
พวกเขาเรียกว่าอะไร Bearbrick Big Bear
ใช่ใช่พวกแบบบิกตัวโมเดลต่าง
ซึ่งสกายเคยไปห้องเขามา
อะไรนะครับ
เคยไปห้องเขามา
เคยครับเคยไปตอนที่รกมากด้วย
แล้ว
ๆใช่สกายบอกเดินไม่ได้
เราก้าวไปยังไงพอเปิดประตูเข้าไปเอาก้าวขาซ้ายหรือขาขวา
อุ๊ย อันนี้คือเป็นช่วงที่ผมแบบยังจัดของไม่เสร็จจริงๆอ่ะคือแบบมันเต็มมาก
เออ
หนักอ่ะ
แล้วโซฟาคือไม่มีที่นั่งผมต้องแบบเอ้ยเดี๋ยวยกโซฟาให้แล้วให้นั่งได้นั่งกับสกายอ่ะแบบหมายถึงว่าของที่วางบนโซฟา
เออ
นั่งกันแบบเบียดอย่างเงี้ยแล้วนั่งเล่นเกมกันแค่เนี้ยส
คือ
เออ
กายก็
โซฟาประมาณเนี้ยประมาณโต๊ะเนี่ย
เออ
ครับ
แล้วแบบพื้นที่ให้น้องก็มีไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เออ
ใช่ก็เหลือแค่ครึ่งหนึ่งไว้นั่งเนี่ย
เออ
ก็คือต้องสลับกันอ่ะนั่งนั่งด้วยบ้างยืนบ้าง
ครับ บางทีผมก็ต้องไปยืนตรงแบบตรงครัวครับแบบดูสกายเล่นเกมอ่ะเพื่อให้สกายได้นั่งเล่นแบบนั่งเล่นแบบสบายๆผม
เออ
เออ
ก็ไปยืนดูแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวสลับกัน
ใช่
เล่นอะไรเงี้ย
มันดูเบียดเนอะมันดู
ไอตอนพอหลังจากสกายไปผมก็จัดเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วผมก็แบบสบายใจ
อ่า
คราวนี้เซตใหม่มา
อ่า
ตายละเต็ม
เออ
<laughs> ใช่
นี่ขนาดแบบเขาแบบส่งเสื้อผ้าอะไรกลับไปที่บ้านแล้วนะ
ใช่ครับใช่
เออ
ก็ยังไม่พออยู่ดี
ครับ ไม่พอครับใช่
ถ้าคราวนี้คือเห็นซานี้ใส่เสื้อวนซ้ำก็ไม่ต้องทักเพราะว่า
ผมไปคุยหาไม่ได้จริงๆคือเสื้อใหม่มันมีเยอะมากแต่ถ้าผมไปคุยอ่ะคือทุกอย่างมันจะแบบ
ถล่มลงมา
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยมันเลยแบบโอ้โหใช่มันเลยต้องเราเลยต้องแบบหาอะไรที่มันเพิ่มขยายที่ให้เราให้ได้ครับ
ใช่ใช่ อ่า
เออจริงๆเราจะมีส่งน้องไปที่บ้านบ้างไหมให้น้องไปอยู่แบบว่าเป็นเพื่อนกับแม่
ใช่
ส่งน้องกลับบ้าน
ที่บ้าน
เราจะส่งตัวที่แบบ น้องชายเราอยากได้ถ้ารู้สึกว่าน้องเรา
อ๋อ
DM มาแบบขอได้ไหมขอได้ไหมก็แบบถ้าคนอยากดูแลเราก็พร้อมให้แม่เราขอเราก็พร้อมส่งอะไรเงี้ย
แม่เราขอตุ๊กตาด้วยเหรอ
เฮ้ย
ใช่ครับใช่ใช่
แม่ DM มาขอตัวไหน
แม่ส่วนใหญ่แม่ก็จะขอตัวที่เราชอบแม่แหละ
อ๋อซึ่งเราให้
เอาเอา เอา
ไม่แต่
เราให้เหรอ
บางทีเป็นลูกแฝด
อ๋อมีเป็น
อ่า
หน้าเหมือนกัน
ใช่เราก็ยินดีที่จะส่งให้อะไรครับแต่ถ้าตัวไหนที่เรารู้สึกแบบโหตัวนี้ไม่ขอละไม่ได้จริงเราขอดูแลจริงๆ
อ๋อ ไม่ได้จริงๆอ่ะตัวนี้ลูกรัก เออ
เออแต่อย่างเมื่อกี้เห็นนานี้ให้สัมภาษณ์ว่าอยากได้ทาวน์โฮมสักหนึ่งอันเลย
ใช่ใช่ อุ๊ยจริงๆอยากได้ครับจริงๆอยากได้
ตอนนี้ได้ยังเป็นเสียนานี้ได้ยังตอนเนี้ย
โอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็น <laughs> ครับต้องเป็นป่าสกายก่อน เมื่อกี้หลัง400ล้านนี่เขาสะกิดนะโอ้ยหลังนี้ก็ดีนะเนี่ย อ่า
ราศีมันให้เหรอราศีมันจับ
ราศีเขาจับราศีเขาจับ
โอ้
ถ้าของเขา400 ล้านของนานี้ต้องประมาณเท่าไหร่
ใช่ โอ้
โอ้ย
โห
พันผมว่าพันบวก
โอ้สาธุครับผม
เออแต่ก็อยากมีเหมือนกันบ้านในกรุงเทพ
จริงๆจริงๆก็ดูนะดูในอนาคตแล้วกันอะไรถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเราว่ากันใช่ใช่
เอออ่ะให้ฝากโครงการนี่เป็นโครงการแรกของ ยูนิตใหม่
ครับก็สกายกับนานิก็ขอฝากนะครับ
ไปครับ
Matter
มาเถอะงามวงวานนะครับ
งามวงวานนะครับก็เป็นพรีเมียมทาวน์โฮม3ชั้นที่ผมว่าตอบโจทย์คน Gen Z แน่นอนครับเพราะว่า
ใช่ครับ
Space ต่างๆก็แบบว่ามี มาให้เลือกเยอะนะครับ Sizing ต่างๆ
อ่า
ที่จอดรถก็มี fix ไว้ 2 คันด้วยครับ ก็ใครที่แบบว่าลังเลจะซื้อบ้านคอนโดทาวน์โฮม
ครับ อันนี้ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันว่ามีฟังก์ชันเยอะมีฟังก์ชันให้เลือกเยอะนะครับแล้วก็
ใช่ ครับ
มีส่วนหนึ่งที่เหมือนเขาช่วยประหยัดไฟก็คือโซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วมันดีมากๆครับ
ใช่ครับ แล้วก็ วัสดุต่างๆก็แบบช่วยลด carbon footprint ด้วย
รัก โลก ใช่ครับ
ครับ
ทำให้บ้านเราเย็นสบายด้วย
ใช่ครับ
ครับ
อ่ะวันนี้วันเกิดเขาเราอวยพรเขาก่อน
ไม่นี่เขาบอกเขาจะซื้อให้หลังหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
หลังหนึ่ง
เอิงวอนลูกค้าจ้างงานผมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวซื้อปุ๊บไม่เหลือแล้วครับ
พูดละ
อันนี้จะซื้อให้จริงๆเหรอ
<laughs> โอ้ อะไรนะ
จะซื้อให้จริงๆใช่ไหม
ไม่จริงๆผม
เอาเมื่อกี้บอกว่าจะ
เซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ไซส์ใหญ่ใช่ปะ
ฮะ
ไซส์ใหญ่
โห
ไม่กู้ด้วยจ่ายเงินสด
จ่ายสด
เงินสด
โอ้
เสียเลยนี่ไงเสียนานี้
เงินสด สดงดเชื่อ
พอหลังจากนี้จะไม่ได้เป็นเสี่ยแล้วนะครับถ้าสั่งหลังนี้ไปอ่ะ
เอาแปลว่าตกลง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ปฏิเสธด้วย
ไม่ใช่ เราปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็น
เออ
อะไรนะ
ตัวสักหน่อยหนึ่งไหม
อะไรนะครับ
ปฏิเสธสักหน่อยหนึ่งไหมหรือว่ายินดี
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวดู
ไปไม่ถูก
พร้อมกว่านี้
โอ้ยอย่าให้เสียชื่อดิจากลูกจ้างเมื่อกี้เราได้เป็นลูกค้า SC Asset แล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเลือกไทป์ใหญ่สุดใช่ไหมเดี๋ยว28นี้เดี๋ยวเจอกันครับ
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
จากลูกจ้างเป็นลูกค้าเดี๋ยวอนาคตอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
โอ้
เหมาเลย
ซื้อเลย
ให้เสียนานี้อวยพรเพื่อนก่อนอวยพรเพื่อนก่อน
ครับ
อวยพรเพื่อน
ไม่จริงๆเมื่อกี้เพิ่งอวยพรไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่
อ่า ของดีมีครั้งเดียว
ของดีมีครั้งเดียวเราไม่กล้าอวยพรเยอะเดี๋ยวมันไม่ขลัง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับจริงๆอวยพรไปแล้วอวยพรแบบอวยพรไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็ ไม่บอกไปแล้วแบบอวยพรสิ่งดีๆไปแล้วครับแล้วก็สกายเขาก็ขอพรไปแล้วถ้ามา
อืม
ขอพร
ขอพร
ใช่ไม่หมายถึงว่าเรามีสิ่งของขวัญให้เรียบร้อยอะไรครับใช่แล้วก็อยากให้เขาได้รับหนึ่งครั้งเดี๋ยวถ้ามันเหมือนมาพูดอีกพูดอีกมันจะดูไม่ขลัง
อ๋อไม่ค่ะ
อ่า
มันจะแบบเดี๋ยวมันมนมันจะแบบ
อ๋ออันนี้คือความเชื่ออันนี้คือความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลย
limited limited
วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นที่พูดมา
ความเชื่อส่วนตัวความเชื่อส่วนตัวก็อยาก
อ่ะสกายเมื่อกี้เพื่อนเราอวยพรยังไงบ้าง
โอ้
โห
ก็
ถามสกายแทน
ถามเพื่อนไม่ได้ก็จะเอาเพื่อนอยู่ดี
<laughs>
<laughs> ก็อวยพรปกติแหละ
ไว้ความปกติให้มีแต่สิ่งดีๆเลยวันนี้ให้ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับก็ ก้าวก้าวเดินต่อไปกันครับ
ครับครับ
อ่ะของขวัญเราซื้ออะไรเสียซื้ออะไรให้เขา
เดี๋ยว
คือก็
เสียเขายังเสียเขาเดี๋ยวอยากจะเป็นคนเฉลยเองก็
อ่ะเสียคิดว่าเพื่อนเราชอบแบบไหน
อ่ะก่อนอันนี้ผมคือก่อนที่จะถึงวันนี้ผมก็เหมือนหลอกถามสกาย
ทำกันอ๋อทำกันบ้าน
คือหลอกถามสกายว่าเหมือนเราก็ไปหยอกไอ้เนี่ยอันนี้กับอันนี้ชอบอะไรเขาก็บอกว่ารู้สึกชอบอันนี้มากกว่าอะไรผมก็เลยจำผมก็เลยไปค้นหามาให้อะไรเงี้ยใช่แล้วก็มาเซอร์ไพรส์วันนี้แค่นั้นครับไม่มีอะไร
กลยุทธ์วิธีการหามันยากไหมสิ่งที่เขาชอบ
ยากที่ เราพอเราไปเลือกเราชอบของเราด้วย
อ๋อ
อยากได้เอง
เถียงกันเองในใจละ
อยากได้เองแต่เรารู้สึกแบบ
อยากได้เอง
ไม่เป็นไรเราเอาสิ่งที่เนี่ยแหละคือน่าจะเหมาะกับตัวเขาที่สุดหรือรู้สึกนี่คือสิ่งที่เขาชอบที่สุดก็เลยเลือกมาให้เขาครับ
อ่า อ่า
ให้ไปแล้วครับให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วครับ
แล้วเราจะไปเล่นกับเขามาที่สิ่งที่เราให้ไป
ไอ้นะครับ
อะไรนะ
ไม่มันคือสิ่งของที่เขาต้องใช้ครับใช่
ใช่
ไอ้นะครับ
โหนี่ใบ120
ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้วไม่บอกไม่บอกไม่บอกโอ้ย ครับ เดี๋ยวก็น่าจะรู้แหละเดี๋ยวก็น่าจะรู้ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามนี้ก่อนหน้านี้ที่เราทำการบ้านมาเรามีวิธีหลอกถามเขายังไงว่าเอ้ย
ไว้ผมจำได้ตอนเขาหลอกถาม
เอ้ยจำได้เหรอ
จำได้
ยังไงยังไงยังไง
คือแบบมันถามแบบเป็นคนถามแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยอะ
โป้งเหรอโป้งเหรอ
ใช่คือแบบ มันไม่มี bullet ก่อนหน้า
อ่ะไม่มีโปรย
เออคือแบบอยู่ดีก็ เหมือนนั่งรถหรือว่าเดินทำอะไรกันอยู่สักอย่างอ่ะเออก็ถาม เอออันนี้ไออันเนี้ย แบบที่สวมใส่เนี่ยชอบอันไหนมากกว่า
รองเท้าเหรอรองเท้า
ฮะ
รองเท้า
อาจจะเป็นเสื้อก็ได้สวมใส่ก็ได้
เสื้อมันแค่ใส่แต่สวมใส่มันก็คือต้องอ่ะยังไงต่อแล้วเขาถามไงต่อ
ครับครับ
อ่ะก็ถามเงี้ยแหละแล้วพอผมตอบไปเขาก็อ๋อ
ซึ่งณตอนนั้นสกายรู้แล้วว่า
อืม รู้สึกว่ามันไม่ปกติ <laughs> มันแบบมีอะไรบางอย่าง
<laughs> ไม่เนียนเหรอโอ้แบบอันนี้ผมมั่นใจเลยนะ
อ่ะยังไง
เซอร์ไพรส์แน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องชอบแน่ๆมันต้องแบบโหมันต้องตื้นตันอ่ะ
เห็นแล้วแบบ ว้าว
คือผมรู้สึกว่า
ว้าว
เราแบบนี่คือสิ่งที่เราแบบตั้งใจไปหามา
อ่า
โหเราไปหาเราไปคุยเราไปดูแล้วแบบโหอันนี้แหละผมเลือกเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ่า
อยู่กับพนักงานในร้านนะพี่
อ๋อสนิทกันแล้วพนักงาน
ใช่เขาก็นะผมก็ถามพี่อันไหนคือแบบมี limited ไหมมีอันไหนรุ่นแบบ
อ่า
เขาก็แนะนำบอกว่า จับดูแล้วแบบ เอ๊ะอะไรไอ้นะครับไม่ไอ้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับแต่มันไม่ limited
อ่า
เพราะว่าเดือนนี้เขาไม่ได้มี limited ครับผม
อ่า แต่
แล้วพอตอนให้เขาจำสีหน้าเขาได้ไหมว่าเขาเหมือนที่เรา คิดไว้ไหมว่า
เขาบอกเขาพูดประมาณเหมือนว่าผมเขาดูอาการ
ไม่ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกผมก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์
เอาเป็นสไปด้วย
คือเหมือนเขาดูอาการผมออกอะ
ไม่แล้วเรารู้ไซส์ได้ยังไง
ไอ้ครับ
เรารู้ไซส์ได้ยังไง
ก็ไปแอบตอน fitting ครับไปแอบดู <laughs> แอบดู
เขาใส่รองเท้าเบอร์อะไรหรอ
40เอ้ย รุ่น
พี่ชนะแล้วแต่พี่กำลังจะรับแจ็คพอตแล้วนาที
เออเออ
44
อ่า นี่โอ้ยโห
ไม่เป็นไรแต่เราเซอร์ไพรส์เขาไปแล้วมันก็ถือว่า
ครับ
ภารกิจเรา mission สำเร็จ
นี่โดนจำหน้านะแกล้งเขาเขาจำหน้านะ
พี่ไม่ได้แกล้งพี่แค่ถามไปเรื่อยๆ
ครับ โอ้ยสัมภาษณ์นานจังเลย
<laughs>
เออ
ครับ
ก็คือมีความสุขแล้ว
ครับมี happy
อะไรสกายเป็นไงบ้างวันเกิดปีนี้
ครับ
ได้เพื่อนใหม่เพิ่มมาอีกคนด้วย
ครับ เจอกันมาปีหนึ่งแล้วใช่ครับ
ปีหนึ่ง ปีกว่าปีกว่า
ใช่ครับก็ดีใจครับปีนี้ก็มีเพื่อนมาอวยพรวันเกิดเยอะเลยวันนี้ ครับเมื่อกี้ก็นานี้ก็เซอร์ไพรส์ไปเล็กน้อย แต่ดีใจ
อ่ะอย่าง27ขวบปีนี้เราเป็นไงบ้าง
ครับ
เราตั้งวางแผนในชีวิตต่อจากนี้
27
27นี่ก็อายุเท่ากันละตอนนี้ครับ
ไม่
<laughs> เฮ้ย
ใช่ลูก
<laughs> อ๋อ
อวยพรตัวเองยังไงบ้างอวยพรตัวเองยังไงบ้าง
อ่า อ่า
เออก็อ่ะคนอวยพรเยอะแล้วขอให้พรทุกอย่าง กลับไปสู่แฟนๆทุกคนพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยแล้วกันครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปีนี้แบบว่า
ครับ
ไม่มีภัยพิบัติอะไร ครับ <laughs> มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจดี
ไม่มีอะไร เลย ครับ
อย่างแต่ละปีมันจะมีเป้าหมายพิเศษปีนี้แบบวางแผนพิเศษอะไรบ้าง
ๆอ้าวเหรอ ปีนี้เหรอเอาจริงไม่มีเวลาไปแบบว่าโฟกัสเลยว่าจะมีอะไรพิเศษเพราะว่าทำงานทุกวันจนแบบไม่รู้จะไปตั้ง
ในวัย
goal อะไรอะตอนนี้คือแบบว่า ทำงาน
ให้ทุกวันนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออใช่ครับเดือนชนเดือนเลยตอนนี้นี่ก็เปิดกล้องเมื่อวานแล้วก็ ต้องโฟกัส อ่าไม่ใช่ครับของผมมูเตเลิฟ
มูเตเลิฟครับมูเต
แม่ไม้มวยที่มือโดนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ้อมขอรูปด้วยนะ